ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าห้าแปดครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างไม่ทัน หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับ เนื่องจากว่า หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านเสียเมื่อปีพศสองห้าสี่ห้าครับแต่เหรียญเนี่ยปีพศ สองห้าห้าแปดครับ แต่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ได้รับความนิยม สูงอยู่ครับสำหรับ วัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ครับของวัดบางพระครับ ราคายังไม่แพงมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ก็ยังพอหาเช่าบูชาเก็บกันได้นะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อเปิ่นที่ชอบวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับ ก็จะมีพระรูปของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยอยู่ครึ่งองค์ครับ ตัวเหรียญเนี่ยก็จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับ ครับ เหรียญรุ่นนี้ พุทธคุณเนี่ยก็ จะเด่นในด้านทางแคล้วคลาดแล้วก็มีเมตตาดีครับ เนื่องจากว่าด้านหลังเหรียญเนี่ยมีจิ้งจกสองหางอยู่ครับ ครับน่าเก็บสะสมครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญของ หลวงพ่อเปิ่นวัดวัดบางพระเนี่ยทุกรุ่นทุกแบบนะครับล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ต่างๆกันไปเลย มากมายครับ ครับภาพขยายครับ เป็นเหรียญรูปไข่ครับ ตัวเหรียญเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ การออกแบบเหรียญรุ่นนี้ถือว่าสวยมากครับ ครับคนออกแบบ คนออกแบบ แกะแม่พิมพ์ของหลวงเปิ่นเนี่ยถือว่าฝีมือครับ พิมพ์คมชัดมากครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ ครับ ครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น จิ้งจกสองหางครับ และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น รูป รูปฟางเหลียวหลังครับ ด้านหลังด้านหลังเหรียญเนี่ย ก็ พุทธคุณเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีจิ้งจกสองหางแล้วก็ฟางนิ้วหลังเนี่ยถ้าเอาไปสักยันต์เนี่ยก็ถือว่า จะมี พวกกลุ่ม เสน่ห์มากมากฝ่าครับ เสน่ห์และก็ทางด้านเมตตาครับ ครับถ้าใครสักแบบนี้นะครับ เป็นอีกเหรียญครับที่น่าเก็บสะสมครับ ครับ ครับขยายครับ น่าเก็บสะสมครับราคายังไม่แพงมากครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ จะสร้างเมื่อปีพศ สองห้าห้าแปดครับ ครับเดี๋ยวมาชม ภาพขยายหน้าเหรียญกันนะครับ ครับภาพขยายครับ ดูกันแบบ ชัดๆครับ ครับ ของแท้ไม่ต้องอายใครครับ ครับ แกะแบบออกมาได้ชัดมากครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับ ด้านล่างเหรียญเนี่ยเขาจะเขียนคำว่าบูชา หลวงพ่อเปิ่นครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ก็จะมีจิ้งจกอยู่ครับ ขี่กันอยู่ครับ ถือว่าเป็นด้าน เด่นในด้านทาง เมตตาครับ แต่อันนี้จะ เป็นจิ้งจกแบบสามตัวนะครับ ครับตัวอื่นก็จะเป็นแบบสองตัวครับแต่มุมนี้จะเป็นสามตัวครับ ครับขอบคุณครับ ครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงอื่นก็จะสองตัวครับ สองตัวครับ สองตัวครับสองตัวครับ สองตัวครับสองตัวครับ ครับ เด่นในด้านทางเมตตา คนรักใครเอ็นดูครับ หาเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น รูปรูปฟางเหลียวหลังครับ ถือว่าเป็น เด่นในด้านทางเมตตาครับ ครับ ดูกันได้หลายมุมครับ ครับ ของแท้นะครับจะต้องมีการต่อโค้ดไปตรงนี้ครับ ของแท้ แล้วมีปปศบอกครับสองห้าห้าแปดครับ ครับ ครับ โค้ดครับ ดูของแท้ๆไปครับดีฝ่าไปดูของปลอมครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระปลอมเลียนแบบมีมากมายครับบางท่านเนี่ยเอาพระสมเด็จปลอมๆพระชุดเบญจภาคีปลอมๆเอามาทำ เฟซบุ๊ก YouTube เราเป็นตูเป็นตะ พระปลอมบอกเป็นพระแท้ พาคนเข้าไปเพ้อฝัน ก็มีมากมายครับการเช่าหาวัตถุมงคล ต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องเดียวครับเรื่องเซียนพระปลอมครับ เซียนพระอุปโลกเนี่ยครับระวังตรงนี้ก่อนครับ เช่าหาพระเครื่องอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มัน ขอให้มันแท้และก็มีจุดตำหนิเท่านั้นนะครับ เก็บไปกี่ปี มันก็แท้ครับพระปลอมเก็บยังไงมันก็ปลอมครับ ครับ ขอบเหรียญครับ ของแท้เก็บไปสิบปียี่สิบ ยี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปี ยังไงมันก็แท้ครับ ของปลอมเก็บยังไงมันก็ปลอมครับ บางท่านเนี่ยเก็บพระปลอมจนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไปก็เยอะแยะครับ เอาพระปลอม เอามาเพ้อฝันเอามาเป็นของแท้ไป บางท่านเนี่ยห้อยพระปลอมมาเต็มคอ ยังไม่รู้เลยเลยว่าตัวเองเนี่ยมีแต่มีแต่พระปลอมห้อยมา ครับดูตำหนิกันไปครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าตอน ในปัจจุบันเนี่ยของปลอมระบาดหนักครับทั่วทั่ววงการพระเครื่องครับ เอาพระปลอมเอามาเล่นเป็นพระแท้ เล่ากันไปเรื่อยเปื่อย ครับ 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 วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญ ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม ที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าห้าแปดเอามาให้เพื่อนและพี่ๆทุกท่านชมหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ